เขาเรียกว่าอีเห็นข้างลายนะครับ บ้านผมเรียกเห็นอ้มนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เขาขึ้นกินประจำเลย นะมะละกอ เนี่ยนะครับ แสง แสงพระอาทิตย์ส่อง อ่า นะครับ มะละกอกำลังสุกเลย ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็ ผมก็มาตัดหญ้านะครับ ข้ามฝั่งมาโซนที่สองแล้วนะครับ ช่วงเมื่อกี้ผมทำอยู่นู่นนะครับ อ่า โซนนู้นเนาะ ฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ ก็ข้ามมาตรงนี้โซนนี้ก็มีไผ่ปนไปประปรายนะครับ อ่า มีไผ่สักประมาณเกือบเกือบสิบกอนะครับ โซนนี้ ก็ปลูกไว้ใช้สอยด้วย แล้วก็ สร้างความเย็นให้บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าไผ่ รอยต่อของช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศจะเย็นสบาย แล้วก็ไผ่เขาจะคายน้ำออกมานะครับ ทางใบเขานะครับกลางคืน เวลาลมมาเนี่ยก็จะพัดไอเย็นของน้ำเนาะ ที่ใบไผ่เนี่ยคายเข้ามาออกมาเนี่ย ก็จะทำให้อากาศนี่เย็นสบายมากขึ้นเนาะ อ่ะ คลิปนี้ไม่ได้มาพาพามาดูต้นไม้อะไรมากมายนะครับ แต่ว่า อยากจะพามาดู ผลพลอยได้จากการสร้างป่าสร้างนี้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำมาเจ็ดปีเนี่ย โหมันคุ้มค่ามากนะครับ มันมีสัตว์บางอย่างเข้ามาอยู่ในสวนผมนะครับ ก็ เห็น คือยังไม่เห็นตัวเขาหรอกก็รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็คลุกคลีอยู่ในเรื่องป่าเรื่องอะไรก็รู้ว่าร่องรอยเขาเป็นยังไง แล้วก็ ปีที่แล้วก็เห็นร่องรอยเขาไปกิน อยู่ต้นกล้วยเนาะ แต่ปีนี้นะครับก็ ข้ามมาฝั่งนี้ก็มาเจอต้นมะละกอนะครับ คุณแม่ผมปลูกไว้เนาะ ก็สุกด้วย แล้วก็เจอร่องรอยการขึ้นไปกินของเขา เป็นร่องรอยของ อ่า เขาเรียกว่าอีเห็นข้างลายนะครับ บ้านผมเรียกเห็นอ้มนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เขาขึ้นกินประจำเลย นะมะละกอ เนี่ยนะครับ แสง แสงพระอาทิตย์ส่อง อ่า นะครับ มะละกอกำลังสุกเลย แต่ว่าผมตัดหญ้ามาอย่างเงี้ยเนี่ย เขาก็คงไม่เข้ามาแล้วโซนเนี่ย เพราะว่า ปีนี้ทั้งปีก็เพิ่งจะเข้ามาตัดหญ้าโซนนี้นะครับ ก็เขาก็คงอยู่ในนี่แหละ ในสวนผมนี่แหละ นอกจากจะปลูกมะละกอนะครับ ที่ ปลูกไว้กินตัวเองด้วยนั่นแหละ แล้วก็ ทำเป็นแหล่งอาหารให้สัตว์ป่าด้วย ชักจูงให้เขาเข้ามาเนาะ ก็ อย่างที่ผมว่านอกจากพวกนี้แล้วก็จะมี ผลไม้อย่างอื่นที่ผมปลูกเยอะเยอะแยะเลย สร้างแหล่ง ชักจูงให้สัตว์เข้ามาเนาะ ก็เนี่ยอย่างปลูกข้างๆต้นมะละกอนี่ก็บักเบนนะครับ ตะขบป่านะ ตรงนั้นก็มะตูมนะครับ ปลูกใหม่ ปลูกปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็โตไป โตแล้วเดี๋ยวเขาจะโน้ม โน้มไปลงฝั่งร่องน้ำตรงนี้เองนะครับ อ่ะ ข้างๆนี้ต้นมะดูกนะครับ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาติ มะดูก อ่ะ เดี๋ยวดูร่องรอยเขาชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อือหือ นะครับ เขาจะไต่ขึ้นขวนขึ้นตรงนี้นะครับ ดูร่องรอยเขาสิ อ่าอย่างเมื่อคืนนะครับนั่ง เพื่อนมาเยี่ยมนะครับนั่งกินหมูกระทะอยู่ก็มีตัวกระรอกบินนะครับ ร่อนเข้ามาตรงที่นั่งกินอาหารกันนั่นแหละเพราะว่า อ่า เขามากินหมากสแกนะครับผลของสแกนากำลังสุกนะครับ ก็จะเข้ามาประจำแหละมีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์ ป่าเนาะที่เข้ามาอยู่ในสวนผม อ่ะก็ถือว่าเป็น ผลผลพลวงแหละ ที่ผลพลวงที่มัน จากการที่เราสร้างป่าสร้างอะไรขึ้นมานะครับคืออย่างสวนผมเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ไม้ยืนต้นอย่างเดียวเนาะเออไม่ได้มีแค่ไม้ อ่าใช้ประโยชน์เรื่องบ้านเรือนหรือว่า อ่าเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวเนาะไม่ได้ใช่ไม้เนื้อแข็งอะไรที่เขาตัดคงตัดขายอะไรกันอย่างเดียวก็มีผลไม้ป่าไปด้วยนะครับประมาณสักพันต้นนะครับก็ หลากหลายชนิดไล่ๆไปดูเนี่ยโอ้โหสามสิบสี่สิบชนิดนะครับ ก็วางผังว่าผลไม้แต่ละอย่างก็คงจะสุก อ่า วนกันไป มีทุกอาทิตย์มีทุกเดือนให้สัตว์ป่าเข้ามากินได้นะครับ ก็หลากหลายอย่างแล้วแหละอย่างปีที่แล้วนี่ก็มีตัวตัวตะกรวดอ่าตัวตะกรวดนี่ก็มีเข้ามาปีนี้ก็เห็นนะครับลูกมัน ตัวเล็กอ่ามีอะไรอ่ะกระรอกอ่ากระรอกกระรอกหลากสีมีเข้ามาตัวหนึ่งแต่ว่าสงสัยโดนเขาเอาไปคั่วแล้ว <laughs> โผล่มาครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีก อ่าอย่างตัว กระเลนนะครับกระรอกเล็กอ่ะกระเลนหรือว่ากระถิกนะครับโอ้โหมีเป็นยี่สิบสามสิบตัวเลยโซนบ้านผมเขาจะเข้ามากินเนี่ยแหละ ผลหมักสแกนาเนี่ยแหละแล้วก็ฝรั่งขี้นกนะครับช่วงนี้สุกเยอะมากเลย อ๋อผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนี่มีลิงเข้ามาด้วยนะครับสวนผม ก็มีลิงโผล่เข้ามาตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วแหละไม่เห็นหลายปีแล้ว เขาก็คงเข้ามากินพวกกล้วยสุกบ้างพวกนี่แหละฝรั่งขี้นกนี่แหละที่มันสุกนี่แหละ อ่าอย่างต้นนี้นะครับผมปลูกไปนี่เพิ่งปลูกปีที่แล้วนะครับนี่ก็ผลไม้ป่าเอ้ยผลไม้นะ หมักน้ำนมนะครับ ต้นหมักน้ำนมอ่าอย่างตรงนั้นก็ มะเม่าป่ามะเม่าหลวงมะเม่าใหญ่ โซนนี้ก็เริ่มเป็นป่าได้บ้างแล้วอย่างต้นโตๆก็มีนะครับต้นไม้ก็เริ่มโตไปเยอะแล้วแหละ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ อ่าโซนนี้เมื่อก่อนเป็นดงกระถินนะครับโอ้โหกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ เอ่อต้นไม้ ที่มันโตก็โตได้ต้นไหนไม่โตมันตายบ้างแล้วก็มาเสริมนะครับตรงนี้เป็นดงกระถินเก่านะครับกว่าจะค่อยๆเคลียร์พื้นที่เนาะเก็บรายละเอียดไปเรื่อย อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเอ่อ พามาดูนี่แหละว่ามีร่องรอยเข้ามาอยู่นะอ่าจากป่าที่เราสร้างเนี่ย มานะพยายามมา หกเจ็ด ปีเนี่ยก็โอ้โห แต่อนาคตนะครับอ่าผมคิดว่าเนี่ย ผมจะทำโพรงเทียมนะครับ ให้ต้นไม้มันโตกว่านี้ก่อนสักหน่อยนะครับก็เอาไปติดไว้บนขาคบต้นไม้แล้วกัน อ่าทำโพรงเทียมสำหรับอีเห็นข้างลายเนี่ยอีเห็นอมเนี่ยเขาชอบอยู่โพรงไม้นะครับ ทำใหญ่ๆเลยไซส์ใหญ่ๆสักร้อยอันอ่าอาจจะไปติดบนต้นไม้ใหญ่ให้เขาได้อยู่อาศัยแล้วก็ โพรงเทียมสำหรับกระรอกนะครับกระรอกก็ชอบอยู่โพรงไม้ โพรงเทียมสำหรับกระรอกสำหรับ บ่างเนี่ยอาจจะทำเป็นพันเลยนะครับคิดไว้ ทำโพรงติดตามต้นไม้ต้นละอันต้นละอันแล้วก็ แล้วก็ทำโพรงสำหรับนกเนาะ อ่าอย่างนกกางเขนดงนกเขาแมวอะไรเงี้ย ก็ไปดูไปดูในสารคดีเออเขาทำโพรงเทียมได้ อนาคตอาจจะทำเป็นหลักสี่สาห้าร้อยนะครับติดไปให้ทั่วทุกต้นไม้เลยแล้วผมคิดว่าโอ้โหฤดูที่ต้นไม้ เป็นหมากเป็นผลเนี่ยโอ้สัตว์ป่าคงเจียวจ้าวเจียวจ้าน่าชม <laughs> น่าชมมากเลยเนาะ ก็เป็นหนึ่งในความฝันเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะครับเวลาเราสร้างป่าขึ้นมาเราก็อยากให้มันมีบรรยากาศเป็นป่าจริงๆนะครับแล้วก็ นั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะขอตัวไปตัดหญ้าต่อก่อนนะครับ อ๋อก่อนจะจากกันนะครับเดี๋ยวพูดอีก หนึ่งหลักการแล้วกันก่อนจะจากกัน การจะชักจูงให้สัตว์ป่านะครับเข้ามาอยู่ ในสวนเราได้เนี่ย ไม่ใช่แค่ต้นไม้นะครับมันมีหลัก ใหญ่ใจความสามปัจจัยหลักๆนะครับที่จะชักจูงเข้ามาอยู่ได้นะครับ หนึ่งก็คือที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัยก็นี่แหละต้องมีต้นมงต้นไม้ขึ้นมา มีความร่มรื่นอ่าบางชนิดเขาต้องอาศัยอยู่ตามโพรงโพรงไม้แล้วก็ทำโพรงเทียมให้เขา ทำโพรงเทียมให้แล้วก็ ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของ แหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำถ้ามีแหล่งน้ำเนี่ยอ่า เดี๋ยวอย่างเรื่องนกอย่างเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีบ่อน้ำมีสระน้ำอยู่แล้วเนาะของผมเนาะแต่ว่าอาจจะทำเป็นจุดๆกระจายไปตามต้นไม้นะครับเอา อ่าง อ่างน้ำวางไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้ให้พวกกระรอกกระแตพวกนกเนาะเข้ามาเล่นน้ำอาบน้ำได้ แล้วก็ ปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของอาหารนี่แหละแหล่งอาหารแหล่งอาหารก็ไม่ต้องไปซื้ออาหารอะไรมาให้เขานะครับก็นี่แหละเหมือนผมนี่แหละสร้างต้นไม้ที่เป็นผลไม้ป่าเนี่ยแหละเข้าไป อ่ะคลิปนี้ก็คงแค่นี้จริงๆนะครับไปแล้วทีนี้